อยู่กันในเกม Minecraft Bedrock กับผม Dark Fox กันนะฮะก็ในคลิปนี้ ผมก็จะมาเล่นใน Add-on ที่มีชื่อว่า Mythological Craft หรือเปล่า <laughs> อ่านชื่อ Add-on มันโคตรยากแล้วก็เป็น Add-on แนวพวกสัตว์เทพนิยายประมาณนี้ฮะ ก็สำหรับ Add-on นี่คือผมเอามาจากช่องคุณเบียร์ BK1 นะฮะก็มา เดี๋ยวทำการเล่นเอาชีวิตรอดในคลิปแรกใน part แรกในคลิปนี้นะ เดี๋ยวขอทำการทุบนี่ก่อนเอาไฟมาก่อนแล้วกันมา เวอร์ชัน Bedrock นี่คือผมก็ไม่ได้เล่นเลยนะฮะ กลับมาเล่นอีกทีนึงก็นะ feeling มันได้อยู่ครับผมปรับแบบการ render chunk แบบ10กว่าๆเลย <laughs> ปรับแบบ render แบบหนักมากครับตอนนี้ จะต้องหาพวก monster สัตว์เทพอ่ะมันจะเกิดหรือเปล่า ถ้าเกิดผมจะไม่ผิดก็คือมันต้องรอให้มันเกิดหรือเปล่านะฮะไอพวกสัตว์เทพพวกนี้ เอ้ยนี่ไงเกิดแล้วฮะมันคือตัวอะไรเนี่ยมันคือเซนทอร์ป่ะไอตัวนี้ เฮ้ยมันเอา เฮ้ยมันตีนี่หว่าเยอะโอ้โหตีแรงมาก วิ่งเลยวิ่งเลยวิ่งเลย มันดุร้ายไงพวกนี้ ตามมาปะเนี่ย ตามมาไม่เอ่ย โอ้โหมันดุร้ายฮะ เนี่ยทุบหมูเลย เรายังสู้มันไม่ได้อะตอนนี้ฮะเราต้องมีชุดเกราะแบบดีๆก่อนอะ โหมันตีแบบอย่างแรงเลยฮะเกือบตายอะ โอ้โหแม่งขนมปังหมดแล้วฮะต้องการเนื้อเพิ่มด้วยตอนนี้ โอเคผมว่าเราถอยก่อนละกัน <laughs> ยังสู้ไม่ได้ฮะตอนนี้ยังแบบเรายังกระจอกอยู่เลยอะ ขอหินมาสักเล็กน้อยละกันเฮ้ยทำไมมัน <laughs> แม่งเซิร์ฟเวอร์มันเป็นอะไรหน่วงๆนะฮะ แม่งหน่วงเกินฮะหรือว่า monster แปลกๆเกิดหรือเปล่าฮะแถวนี้ มันเลย lag ๆหน่วงๆเอาแบบเยอะๆฮะ cobblestone เราจำเป็นใช้ ขุดมันเลย ผมเล่นโดยการต่อเมาส์ต่อคีย์บอร์ดหน้านี้ ขุดต่อไปเรื่อยๆเลยแล้วกัน <laughs> ตรงนี้ต้องการเยอะๆนะฮะ เอาไว้ทำเป็นเตาด้วยนี่มันไอ้นี่หว่าไอ้ทองแดงผมไม่เอาฮะ ผมต้องการแค่เหล็ก แต่ว่าเหล็กคงจะหายากแล้วมั้งในเวอร์ชันใหม่ๆใน Minecraft เนี่ย <laughs> เพราะว่ามันมีถ้ำที่ลึกนะ craft โต๊ะ craft ก่อนละกันลากมาเลยฮะ ตอนแรกอะผมกะว่าจะเล่น add-on ซอมบี้นะฮะแต่ว่า add-on ซอมบี้แม่งเล่นยากมากนะฮะ ผมแม่งซอมบี้คือมันเกิดแบบรัวๆแล้วก็ lag <laughs> มันเกิดเยอะเกินไปอะนะ add-on ซอมบี้ผมก็เลยไม่เล่นละกันมาเล่น add-on ไอ้นี่ละกันนะฮะ โอเคเดี๋ยวครับเป็นขวานแล้วผมกด craft อะไรวะเนี่ย โอเคได้ขวานมาหนึ่งอันนะฮะ แล้วก็เดี๋ยวทุบก่อนไปหาที่อยู่ใหม่นะฮะตรงนี้คือมันไม่ work เพราะว่า มันมีต้นไม้ที่เยอะมันแบบมันสร้างบ้านไม่ดีฮะตรงนี้ <laughs> มันไม่โล่งไง ผมไปต้องการหาที่โล่งแล้วก็ที่แบบวิวดีๆอ่ะ อันนี้มันหมูนี่หว่าต้องการเนื้อหมูด้วยฮะ อาหารนี่คือจำเป็นมากๆตอนแรก โอเคเก็บมา ไปฮะไปฮะไปฮะหาที่อยู่ใหม่แล้วกัน โอเคอันนี้อะไร pumpkin seed เหรอทิ้งไปไม่เอาฮะ โอเคเดี๋ยวหาทางขึ้นไปก่อนแล้วกันตรงนี้ก็มีแต่น้ำอ่ะต้องว่ายน้ำข้ามแล้วแหละตอนนี้ฮะ ด้านบนมีอะไรหรือเปล่า เฮ้ยผมเจอเป็นหมู่บ้านวิลเลจเจอร์ ก็จัดว่าดีแล้วตรงนี้ดีมากๆโอเคได้อยู่ได้อยู่แล้วก็มีเป็นหมูแล้วก็อันนั้นคืออะไรเนี่ย เป็น structure อะไรสักอย่างหนึ่งฮะเดี๋ยวขอเอาเนื้อก่อนเอาเนื้อแกะก่อนตรงนี้ ทุบเลยโอเคเก็บมาฮะเก็บเวลด้วยเวล1ฮะเวลขึ้นช้ามากเลย เนี่ยอันนี้มันคืออะไรอ่ะ มันคือบอสอ่ะ <laughs> ไม่รู้ฮะ มันมีบอสเลยนะใน add-on เนี้ย แล้วก็บอสนี่ตีแรงมาก ไปดูคุณ BK1 คุณเบียร์เขาเล่นมาอยู่ฮะเขารีวิวอยู่ เขารีวิวได้แบบละเอียดมากฮะ แล้วก็นี่อะไรเนี่ย <laughs> ผมก็นึกว่าวัวฮะไม่ใช่นี่หว่า มันคือหมีอะ เออมันคือหมีว่ะหน้ามันเป็นหมีอ่ะ มันคือหมีอย่างแน่นอนอันนี้คืออะไร <laughs> มีบอสปะเนี่ยนายหวัดดี ใจเย็นนะพวก มีปะเฮ้ยมันเหนื่อยจะไม่มีปะเนี่ย อ๋ออันนี้มันเป็นของนี่หว่าอันนี้ มีเป็นแอปเปิลทองโอเคสวยเก็บมาเลยได้เป็น achievement ด้วย loot ไม่หมด loot ไม่หมดนะฮะ <laughs> ทั้ง seed นี่กดเก็บมาเลยเก็บให้หมด มีแค่นี้เหรอ มีอีกไหมเนี่ยกล่องมีกล่องซ่อนปะไม่มีนะ ด้านบนก็ไม่มีอะไรฮะอันนี้มันเป็นเลวีนปะเนี่ย ไม่ใช่เหมือนจะเป็นหลุมลงไป นะฮะ เราขอไปที่หมู่บ้านแล้วกันไปรูทของในหมู่บ้านแล้วกัน ในหมู่บ้านคือน่าจะมีของดีนะฮะ โอเคมาทางนี้ก่อนคือมันใกล้มืดนี่หว่า จะต้องหาเตียงนอนสักหนึ่งหลังอะใครมีเตียงนอนปะเนี่ยบ้านหลังไหน <laughs> มีเตียงนอนหรือเปล่านายหวัดดีชาวบ้าน เฮ้ยเดี๋ยวก่อนผมไปกดโอ้โหผมชอบไปกดปุ่ม Q <laughs> ปุ่มทิ้งของอ่ะมันชอบไปมือไปชอบไปลั่นโดนนะ โอ้โหหลังนี้คือไม่มีอะไรเลยเหรอ ทั้งกล่อง ไม่มีแล้วฮะ โอเคเดี๋ยวขึ้นไปด้านบนแล้วกันตรงนี้ โอ้ยมันจะมืดแล้วอ่ะเดี๋ยวซอมบี้เกิด เดี๋ยวซอมบี้มันจะเกิดนะนายมีเตียงเปล่านะฮะหลังนี้เอ้ยหลังนี้มีเตียงเฮ้ยนายเราขอที่นอนหน่อยนะเดี๋ยวซอมบี้มันมาตีนายนะเพื่อนนายตายนะ เราขอนอนโอ้โหมีการโกรธด้วย <laughs> มีการโกรธด้วยฮะวันนี้ เฮ้ยมีแมวด้วยแล้วก็ หลังนี้มีของปะหาของก่อนฮะ มีไก่ตรงนี้ เพิ่งมีสัตว์เยอะมาก มีสัตว์ฟาร์มนะ แล้วเนี่ยอันนี้ก็เป็นเตียงชาวบ้านนอนอยู่เฮ้ยมันเช้าแล้วนะเพื่อน <laughs> ยังนอนอีก โอเคตีหมูเลยฮะเอาเนื้อมา ต้องฟาร์มเนื้อด้วยตอนนี้ แล้วก็วัวเราขอแล้วกัน <laughs> เอาวัวชาวบ้านนี่แหละนะฮะ เก็บมาเก็บมา ได้เป็นอาชีพเมนอีกแล้ว แล้วก็ตรงนี้นะฮะ ตีมาเลยเอาเนื้อมา ฟาดหน้า <laughs> ฟาดหน้าไปเลย เฮ้ยแล้วนี่อ่ะนี่มีของปะไม่มี โอเคปิดไปเลยฮะ อันนี้อ่ะอันนี้เป็นบ้านมีเตียงโอเค หลังนี้ มีของหรือเปล่าไม่มีฮะแล้วบ้านหลังไหนวะเดี๋ยวก่อนนะ บ้านหลังไหนมีของ ตรงนี้ มีไหมเอ่ย หลังเนี้ย เฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะอันนี้ใช่ปะเอ้ยไม่ใช่นี่วะ <laughs> อันนี้มันไม้นี่วะ โถ่เว้ย เฮ้ยนี่มันฟางข้าวฟางข้าวนี่เอาฮะเอาไปทำเป็นขนมปังได้เอาดิ <laughs> ปล้นมาเลยปล้นชาวบ้านนะ เอามาเอามาให้หมดนะฮะอันนี้ โอเคเก็บมาให้หมด <laughs> ไปหากันต่อหาของต่อ <laughs> นี่มันโจรนี่หว่านะฮะโจร มันมีหลายหลังแล้วผมไปกดคิวอีกแล้ว <laughs> ชอบกดทิ้งของอ่ะมันคืออะไร มีแค่นี้เหรอบ้านหลังนี้ หมู่บ้านก็นะเฮ้ยเราหลังนี้หลังนี้ยังไม่ได้เข้าเลยเอ้ยนี่ไงมีกล่องฮะ มีเป็นขนมปังเอาเลยฮะ <laughs> เอามา <laughs> เอามาให้หมดเราอันนี้คือการปล้นนี่ได้มา6ชิ้นเองเหรอเนี่ยได้น้อยเกินไปหรือเปล่าฮะอันนี้ก็ไม่มีอะไร โอเคแต่ขอตีหมูกันเก็บเนื้อมาแล้วก็ ผมว่าเอาเตียงไปดีกว่าป่ะ <laughs> ปล้นเตียงด้วย <laughs> ไปแล้วเพื่อน แต่ผมก็จะไปหาที่อยู่ที่มันแบบสวยๆกว่าตรงนี้ฮะเพราะว่าตรงนี้คือมันไม่ค่อยสวยอ่ะ แต่ว่า add-on นี่คือมันต้องผจญภัยนะ แล้วนั่นคืออะไรอ่ะ เป็น structure อะไรไม่รู้อะตรงนี้ เฮ้ยนี่มันตัวอะไรเนี่ย เฮ้ยนี่มัน Reaper หรือเปล่าฮะ มันคือยมทูตเหรอมาดิตีมาเลยเอาไปขวานพังขวานพังไปแล้ว แต่ก็แป๊บแป๊บแป๊บเอาเป็นขวานไม้ตีแล้วกันเอาตายให้เรียบร้อยโดนขวานไม้ตีไปสินายอ่ะ ไม่ drop ของนะฮะ ทำไมถึงไม่ drop อ่ะมีของปะเนี่ย <laughs> มีของลับหรือเปล่าของซ่อนไว้อยู่นะฮะทุบเลย น่าจะไม่มีแล้วบ้างสภาพนี้โอเคเดี๋ยววางคืนก่อนแล้วกันอ่ะ ไม่มีอะ ไม่มีของซ่อนเลยวะด้านบนอ่ะด้านบนก็ไม่มีอะไรฮะ โอเคช่างมันแล้วกันตรงนี้ เฮ้ยมันไบโอมไอ้ซากุระปะเนี่ยเฮ้ยผมว่าอยู่แถวนี้แหละนะฮะ เพราะว่าไบโอมนั้นคือมันสวยมาก โอเคเดี๋ยวขอลองขึ้นไปดูหน่อยสิ โอเคขึ้นตรงนี้เลยฮะ ขึ้นไปขึ้นไปโดดไป เอ้ยไปโดดติดอะไรเนี่ยโถ่เอ้ย โอเคนี่ไงเฮ้ยสวยว่ะไอ้ต้นไม้ซากุระสีชมพูนะฮะแล้วก็เหมือนจะมีเสียงอะไรเสียงเป็นไฟตรงนี้ เดี๋ยวก่อนนะ เอ้ยเอ้ามันมีที่ลับอยู่นี่หว่า นี่คืออะไรอะ เหมือนจะเป็นแคมป์อะเป็นแคมป์ โอเคมันเป็นแคมป์ที่มีของด้วยตรงนี้นี่ไงโอ้โหแม่งเชอร์รี่แล้วก็ สีเต็มเลย แล้วก็กล่องเนี้ยกล่องนี้มีอะไรเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยอันนี้มัน แต่ก่อนหน้านี้มัน mimic นี่ว่ะ โอ้โหโอ้โหแม่งลิ้นแม่งห้อยไปเลยฮะเหมือนหมาเลยแต่ก่อนนะโอ้โหแม่งอึดมากเฮ้ยทำไมมันอึดจังเลย เฮ้ย เลือดมันเท่าไหร่เนี่ย โอ้โหแม่งโคตรอึดเลยฮะ โอเคเก็บของมา drop ของด้วยว่ะ เอาไว้ก่อนฮะโอ้โหผมได้ achievement <laughs> เป็นกล่องขึ้นมาเลย มีอีกไหมเนี่ย เอ้ผมว่าเอาตรงนี้เป็นบ้านชั่วคราวแล้วกันนะฮะเป็นแบบที่หลบภัยชั่วคราวแล้วกันตรงนี้แต่ขอทุบอันนี้ก่อน ทุบไอ้เถาวัลย์นี่ก่อนไม่เกะกะ โอเคประมาณนี้ฮะ เราต้องทำการ วางของแล้วว่ะตอนนี้คือผมหิวแล้ว โอเควางนี่ไปเอาเฮ้ยทำไมไม่โหลด <laughs> เพิ่งโหลด วัดเดอะนะฮะ แล้วก็ เราจะทำเป็นอะไรดีแต่ก่อนนะ เราไม่มีอันนี้ด้วยว่ะ ไม่มีถ่านหินด้วยว่ะ เราเผาเนื้อไม่ได้อะแม่งโคตรเซ็งเลย แล้วก็ทำเป็นขนมปังแล้วกันนะ โอเคครับเป็นขนมปังมาให้หมดเลยฮะอันนี้ไง ครับมาให้หมดเลยปาบก็ให้ได้ไปแล้วขนมปัง39ชิ้นนี่จะพอหรือเปล่าผมว่าไม่น่าพออ่ะ ต้องแบบไปหาพวกถ่านด้วยฮะ แต่ผมจะหาเหล็กก่อนนะอันดับแรกหาเหล็ก โอเคปักไฟตรงนี้ก่อนแล้วกัน ปักไปฮะ ปักแบบให้มันสว่างเดี๋ยวมี monster เกิด <laughs> ข้างในนี้ ไฟก็หมดแม่งไม่มีถ่านหินด้วยแถวนี้ ถ่านหินมันหายากจังเลย เดี๋ยวมาสำรวจเลวีนตรงนี้ละกันนะฮะลึกปะเนี่ย โอ้โหผมว่าลึกลึก <laughs> โอ้โหโดดไปที่ตายแน่ๆเลยนะเดี๋ยวก่อนนะขอหาทางลงที่แบบดีๆหน่อยแล้วกันนะ เฮ้ย เอ้ยนี่มัน griffin ปะอันนี้ ถ้าเกิดผมจำไม่ผิดมันคือ griffin แล้วก็สามารถ tame ได้ถ้าเกิดเรามีไข่มันอะมันจะ drop ไข่ไว้ฮะ แต่ว่ามันนอนอยู่อะไงเนี่ย หวัดดีนายมันดุร้ายหรือเปล่าวะ <laughs> ไม่รู้เหมือนกันนะเอ้ยอันนี้มันหมีลูกหมีแล้วมันไปตีเขาปะน่ะ ไม่รู้ฮะแล้วก่อนนะ หวัดดีกิฟเฮ้ยมันตื่นแล้วมันตื่นแล้วมันดุเปล่า น่าจะดุอะดิงานนี้ <laughs> แล้วกันนะแล้วกันนะแล้วกันนะมันวิ่งตามมาละ เย้ย มันดุเหรอ ตามปะเอาหายไปละ <laughs> แม่งดุว่ะ มันกิฟฟินมันดุเฉยเลยฮะ โอเคหมูมาดิสิขอเนื้อหน่อย มันหายไปไหนวะเนี่ยกิฟฟิน มีแต่ไอ้ <laughs> หมีตรงนี้หรือว่ามันโหลดลงไปด้านล่างหรือเปล่านะฮะ หวัดดีฮะ มันก็ไม่มีนะหรือว่ามันบินหนีไปแล้ว โอเคช่างมันก่อนแล้วกัน เหมือนว่าข้างในนี้จะมีอะไรสักอย่างหนึ่ง นี่ไงมีเหล็กตรงนี้ฮะแต่มันใกล้มืดไง ขอนอนก่อนละกัน <laughs> ยังนอนไม่ได้ <laughs> มันยังไม่เย็นเลยโอ้โหต้องรอให้มันเย็นอีกฮะ โอเค รอตื่นเช้าแล้วกันแล้วก็จะไปขุดเหล็กนะฮะ โอเคเช้าแล้วก็ทุบนี่กลับขึ้นมาก่อนเดี๋ยวลืมแล้ว มาสิเหล็กตรงนี้ มีนิดเดียวฮะตรงนี้เหล็กมันหายากหรือเปล่า แต่ว่าไอ้ถ่านหินคือผมว่าหายากจริงว่ะ โอเคเดี๋ยวขุดเหล็กมาสักแป๊บหนึ่งแล้วกันตรงนี้โอเคฮะผมอัดคลิปมา20นาทีแล้วว่ะ แต่ต้องพอแล้วฮะตอนนี้เพราะว่าอัดเกินมาแล้ว <laughs> อัดเกินเวลาแล้วฮะเดี๋ยวต้องแบบเอา หินมาต่อตัวขึ้นไปแล้วกัน เราต้องการบล็อกต่อตัวขึ้นไปฮะโอเคขุดมาขุดมาขุดมา โอเคไปฮะ กลับไปที่บ้านดีกว่าเอาผมไปโยนอีกแล้วไปกด Q อีกแล้ว <laughs> ชอบมือผมไปชอบไปกดปุ่ม Q อยู่บ่อยครั้งนะฮะปุ่มไอ้โยนของทิ้งเนี่ย โอเคหาทางลงดีๆก่อนเดี๋ยวเสียเลือดมากกว่านี้ ผมว่าตรงนี้คือมันเป็นที่โล่งนะก็ดีฮะที่โล่ง มากลับมาที่บังเกอร์ <laughs> ชั่วคราวตรงนี้ วางเตียงก่อน แล้วก็ ผมว่าเราพอกันดีกว่านะคลิปนี้นะเพราะว่าอัดมาก็12นาทีแล้วแล้วนี่คืออะไรเป็น Mimic Heart มันคืออะไรอะ มันเป็น item นะ มันทำอะไรได้เฮ้ยกินได้เหรอเฮ้ยมันจะเป็นอะไรหรือเปล่ากินไปฮะ ลองกินสิ อ๋อมันคือการเพิ่มเลือด regen เลือดเหรอ โอเคฮะก็ได้อยู่นะแต่ว่ามันหายากก็ดีไอตัว mimic อะ โอเคแล้วนี่คืออะไรดอกไม้ <laughs> มันคือดอกไม้อะไรนะโอเคนั้นก็ประมาณนี้แล้วกันในคลิปนี้ก็ถ้างั้นสำหรับในคลิปนี้เราก็มีกันเพียงเท่านี้ก่อนรายการถ้าชอบก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์ถ้ากันนะก็เจอกันใหม่ในคลิปหน้าแล้วกันก็บ๊ายบาย